สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็พามารีวิวบ้านอีกเช่นเดิมนะครับ ผมสุขุมนะครับในช่องคลังบ้าน Homesiam นะครับ ก็วันนี้ผมอยู่ที่ โครงการนะครับหมู่บ้าน เค ซี Garden Home นะครับ ถนนนิมิตใหม่ซอย สี่สิบ นะครับ ก็ตอนนี้ อยู่ที่ เฟสโฮม สิบสอง นะครับ ก็พาไปชมกันเลยครับ เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นนะครับ รีโนเวทใหม่ทั้งหลังนะครับ ส่วนที่ต่อเติมก็จะมีหลังคาโรงจอดรถตรงนี้นะครับ แล้วก็ปูพื้นนะครับ ปูพื้นกระเบื้อง ลานจอดรถนะครับ หลังนี้จอดรถได้ประมาณ สี่ถึงห้า คันนะครับ จอดรถในบ้านได้ สี่ถึงห้า คันนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของตรงนี้นะครับ ก็เป็น หนึ่งห้องนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในบ้านกันก่อนนะครับ อ๋อเดี๋ยวพาชมด้านข้างก่อนนะครับ ด้านข้างมีพื้นที่เหลือนะครับ เอาไว้ แต่งสวนได้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็จะมีประตูเข้าครัวด้านหลังนะครับ เดี๋ยวให้ดูมุมนี้นะครับ พื้นที่หน้าบ้านกว้างมากนะครับ จอดรถได้ สี่ห้า คันสบายๆนะครับ นี่นะครับ ก็ทำหลังคาโรงจอดรถนะครับ เต็มพื้นที่นะครับ ตรงนี้ ไปดูในบ้านกันนะครับ ในบ้าน หลังนี้นะครับ เขาก็ปรับเปลี่ยนห้องน้ำนะครับ ไปอยู่ ด้านหลังนะครับ ตรงมุมด้านหลังนะครับ ทำให้ตรงกลางตรงนี้นะครับ ห้องโถงนี้กว้างมากนะครับ ในส่วนนี้เป็นห้องโถงชั้นล่างนะครับ พื้นชั้นล่างเป็น เอ่อเป็นกระเบื้องนะครับ ปูลายข้าวหลามตัดไว้นะครับ แล้วก็ฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับ ไฟระบบไฟแสงสว่างนะครับ เราเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี ให้แล้วนะครับ ชั้นล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ ห้องน้ำตรงนี้ไม่มีนะครับ ก็ทำให้ห้องโถงตรงนี้กว้างมากนะครับ ไปชมกันต่อนะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับหนึ่งห้องนอนนะครับ จะเป็นห้องเอ่อ ปรับเป็นห้องรับประทานอาหารก็ได้นะครับ เป็นห้องนอนก็ได้นะครับ ตรงนี้ส่วนที่ต่อเติมเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็ เป็นพื้นที่ใช้สอยได้กว้างมากนะครับ ตรงนี้ ฝ้าตรงนี้ก็เป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับ เดี๋ยวไปชมต่อนะครับ นี่ห้องน้ำเขาจะย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับเป็นมุมด้านหลังของตัวบ้านนะครับ ห้องเอ่อ เค ซี นิมิตใหม่ครับผม ห้องน้ำเราก็ปรับเปลี่ยนให้ทั้งหมดนะครับปรับปรุงทั้งหมดเปลี่ยนสุขภัณฑ์บุผนังปูพื้นก๊อกน้ำฝักบัวเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ ไปดูส่วนของการต่อเติมห้องครัวกันหน่อยครับ ห้องครัวก็ต่อเติมเคาน์เตอร์ซิงค์เรียบร้อยนะครับ ฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบ ทรงทรงจั่วนะครับหลังนี้ ฉาบเรียบแต่เป็นทรงจั่วนะครับ เราก็จะมีส่วนของตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ทำเป็นห้องรับประทานอาหารได้นะครับ นี่ พื้นที่ใช้สอยเยอะมากนะครับหลังนี้ อ่ะเดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูภายในตัวบ้านกันต่อนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้า นะครับสุขุมนะครับหรือต้องการดู หลังอื่นๆเพิ่มเติมนะครับเชิญแวะชมได้ที่เว็บไซต์ส่วนตัวผมนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท homesiam ดอท เน็ต นะครับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท เอช โอ เอ็ม อี เอส ไอ เอ เอ็ม ดอท เอ็น อี ที นะครับก็เข้าไปเลือกได้เลยนะครับมีเยอะมาก ไปชมชั้นสองกันต่อนะครับ บันไดหลังนี้นะครับก็โครงสร้างไม้นะครับพื้นไม้ ไปชมชั้นสองนะครับชั้นสองมีสามห้องนอนนะครับ หนึ่งห้องน้ำนะครับสำหรับชั้นสองนะครับ พื้นชั้นสองก็ปรับเปลี่ยนแล้วนะครับเป็น แกรนิโต้ลายไม้นะครับ ไปดูห้องนอน ใหญ่กันก่อนนะครับ Master Room นะครับ ห้องนี้จะอยู่โซนด้านหลังของตัวบ้านนะครับ หน้าต่างเราเปลี่ยนเป็น บานสไลด์กระจกให้แล้วนะครับ กว้างมากนะครับห้องนี้นะครับ ฝ้าชั้นบนเป็นฝ้าทีบาร์นะครับ อ่ะไปชมกันต่อ ห้องน้ำนะครับสำหรับห้องน้ำชั้นสองนะครับ ห้องน้ำชั้นสองก็ปรับปรุงใหม่ทั้งหมดเช่นกันนะครับบุผนังปูพื้นเปลี่ยนสุขภัณฑ์ก๊อกน้ำฝักบัวนะครับเปลี่ยนให้หมดนะครับ ได้เลยครับอยากได้แบบนี้ อันนี้เป็นโถงชั้นล่างนะครับ เอ่อโถงบันไดนะครับ โถงบันได ไปดูถัดไปห้องถัดไปนะครับเป็นห้องนอนที่ ห้องนอนที่สามแล้วสิเนาะข้างล่างมีหนึ่งห้องนะครับแล้วก็ เมื่อกี้ห้องที่สองนะครับห้องนี้เป็นห้องที่สามนะครับห้องนี้อยู่โซนด้านหน้าของตัวบ้านนะครับ เดี๋ยวไปดูวิวหน้าบ้านกันหน่อยนะครับ ก็มีร้านของชำนะครับด้านหน้าบ้านเลยนะครับ แล้วก็ เลี้ยวซ้ายออกไปนิดนึงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตลาดของหมู่บ้านนะครับประมาณห้าสิบเมตรนะครับก็มีทั้ง ของสดนะครับแล้วก็ อาหารสำเร็จรูปนะครับก็ สะดวกสบายนะครับเดินไปนิดเดียวก็ถึงตลาดแล้วไปดูห้องถัดไปนะครับ ห้องถัดไปเป็นห้องนี้นะครับก็ ห้องนี้อยู่โซนด้านหน้าของตัวบ้านเช่นกันนะครับ โอเคท่านใดสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้านะครับผมสุขุมนะครับสำหรับรีวิวบ้านรีโนเวทหลังนี้นะครับก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ